เพราะว่าใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับ ค่าบำรุงรักษาไม่แพง สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับ วันนี้อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะฮะแล้วก็แนะนำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เป็น Toyota Altis ครับ ตัว หนึ่งจุดหก จี ครับ ปี สองพันสิบเก้า นะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะ เติมสต็อกกันอยู่เรื่อยๆ เป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่น เพราะว่าใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับ ค่าบำรุงรักษาไม่แพงผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ปลายๆถึง เจ็ดพัน บวกลบนะ ก็แล้วแต่เครดิตคนซื้อละกัน ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีค่าดำเนินการนะฮะ สไลด์ส่งฟรีให้ทั่วประเทศ ประกันเครื่องเกียร์ แล้วก็รับประกันโครงสร้างนะครับ ถ้าหากใครมีบัตรเครดิตนะ มีส่วนลดนะครับผม อันนี้ลดสูงสุดถึง หนึ่งแสน เลยนะ เข้ามาพูดคุยกัน ตัวนี้อย่างที่บอกครับ ตัวรถเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูภายในกันสักนิดหนึ่งฮะว่า นี่ภายใน two-tone นะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะเกียร์ออโต้สวย อันนี้บอกเลยน่าใช้นั่งสบายมากสำหรับ Altis นะฮะราคาจะขยับขึ้นมาจาก Vios นิดนึงนะฮะสำหรับใครที่มีแบบผู้หลักผู้ใหญ่ต้องบอกเลยว่าเรื่องการนั่งเนี่ย Altis เนี่ยคือไม่เป็นรองใครเลย ห้องโดยสารนั่งสบายเล็กเอ่อ headroom สูงนะครับผมมันมีพื้นที่ว่างค่อนข้างเยอะเดี๋ยว ดูฝาท้ายนิดนึงนะนี่ฝาท้ายใช้รีโมทเปิดได้นะฮะค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็กว้างมากนะฮะเป็นรถที่น่าใช้เนี่ยแล้วดูชุด แม่แรงยังอะไหล่แล้วอยู่ครบหมดนะฮะเดี๋ยวดูห้องเครื่องนิดนึงแล้วกันนะว่าห้องเครื่องหน้าตาแบบไหนยังไงนะฮะ นี่นะห้องเครื่องนะครับผมค่อนข้างเรียบร้อยนะเครื่องแห้งไม่มีคราบเยิ้มเนี่ยตามพวกนี้จะไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันเลยนะพลาสติกอะไรดูดีหมดนะพวกนี้ไมล์แสนกลางๆนะฮะผมหาไว้ใช้งานได้เลยผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆสำหรับตัว Toyota Altis มีให้หมดทุกอย่างนะประกันเครื่องเกียร์สองปี สองหมื่น โลฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศรับประกันโครงสร้างเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงว่ากอไมล์มารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับใบตรวจสภาพมีให้นะใครดูไม่เป็นขอไปตรวจดูกันรับประกันครบหมดทุกอย่างแบบนี้ครับตัดสินใจง่ายเลยมาดูตัวจริงได้นะครับถ้าไม่สบายใจนะบอกเลยหรือว่าจะวิดีโอคอลดูก็ได้นะครับสำหรับ Toyota Altis ครับคันนี้ก็อย่าลืมนะยังมีอีกหลายคันนะฮะสีนี้แหละมีอีกหลายคันก็ทักมาพูดคุยกันนะครับผมเดี๋ยวดูแลจัดการให้อย่างดีเลยบอกเลย Altis น่าใช้จริงๆโอเคประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ